สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซัง Channel ครับผม เอ่อวันนี้ก็ เดี๋ยวผมพามาดู บรรยากาศ เอ่อที่สวนพุทธมณฑลเนาะสวนพุทธอะแต่ว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นบรรยากาศ สองข้างทางนะครับเป็นเส้นทางที่วิ่ง อ่าด้านหลังเนาะ อืมเอาเป็นว่า ท่านที่เห็นมองอยู่เนี่ยจากถนนพุทธมณฑลสายสี่เข้ามานะครับผมก็จะนี่เขาเรียกว่าถนนเส้นหลังเขาเรียกว่าสายกอนะครับเดี๋ยววันนี้คือสายกอเนี่ยเคยเคยถ่ายลงคลิปแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวพาดูสายขอกับสายคอเนาะอืมมาดูบรรยากาศ ป่าไม้นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบ ป่าไม้เนาะร่มรื่นเนาะอ่ะโอเคเริ่มเดินทางกันเลยครับผมขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามาติดตามชมทุกๆคลิปนะครับผมก็ขอให้ทุกท่าน ได้รับแต่ความสุขนะครับผมอ่าอ่ะนี่ก็จะพอโค้งเนี่ยปุ๊บก็จะเป็นสายขอเลยนะครับเขาเรียกว่าสายขอเนาะสองข้างทางนะครับก็จะ ประมาณนี้เนาะมีริมคลองนะครับมีต้นไม้แล้วก็ด้านฝั่งขวาก็ จะเป็นป่าไม้นะครับป่ารกทึบนะครับเป็น เอ่อแล้วทั้งด้านขวาทั้งหมดนี้ก็จะคือสวนพุทธนะครับส่วนเข้าไปด้านในลึกๆก็ก็จะมี สถานที่แบบนั่งเล่นหรือว่า ปั่นจักรยานนะครับพาเด็กๆพาลูกพาครอบครัวนะครับพาแฟนนะครับมานั่งชมบรรยากาศที่สวนพุทธเนาะนี่ก็เป็นถนนสายหลังนะครับส่วนมาก คนไม่ค่อยได้วิ่งมาเท่าไหร่เนาะ อืมดูดิมีอะไรด้วยบัวอะไรเนี่ยเห็นไหม เอ่อก็จะมีรถสัญจรบ้างนะครับแต่ว่า บางคนก็ไม่รู้นะว่าเออมันมีสะเส้นถนนเส้นหลัง ผมวันนี้จะพาวิ่งสายขอนะครับ ตรงนี้แล้วก็มันอีกโค้งนึงก็จะเป็นสายคอนะครับผม กอขอคอนั่นแหละอืม ไม่ใช่ก้างขวางคอนะ ดูป่ากล้วยนะนี่ก็ริมคลองริมน้ำริมคลอง นะครับเขาทำนาฝั่งซ้ายเนาะฝั่งขวานะครับก็เป็น เอ่อป่าไม้เนาะเป็นต้นไม้หลากหลายนะครับนี่หน้าหนาวนี้ก็เย็นเหมือนกันนะครับ ที่นี่สวนพุทธก็คือเป็นเขตของจังหวัดนครปฐมนะครับแต่ก็ติด ติดกรุงเทพเลยนะครับ ติดเขตอ่าทวีวัฒนานะครับผมนี่ก็จะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่เนาะที่ดูแลสวนพุทธ นะครับผมมองไปไกลๆนู่นก็โอ้โหบรรยากาศค่อนข้างจะดีนะถ้าเป็นหน้าหนาวนี่โหเย็นเลยนะครับแถวนี้ อากาศดีอากาศเย็นกันเลยนะครับผม อื ก็เป็นคลิปพาทุกคนพา เอฟ ซี ได้เข้ามา รับชม นะครับ บางคนชอบคลิปแบบนี้นะเท่าที่ผมถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ได้ชมกันก็ เอ่อ เอฟ ซี ให้ความสนใจนะครับผม <coughs> ให้มาเป็นหอพัก ของเจ้าหน้าที่ที่สวนนะครับผม สีสีม่วงเลยเนาะ เอ่อนี่อันนี้ก็เป็นซอยที่ออก พุทธมณฑลสายห้าได้เนาะ อืม บ้านพักข้าราชการเห็นไหมบุคคลภายนอกห้ามเข้าตรงนี้นะครับสำหรับจริงๆสวนพุทธข้างในนะฮะก็ผมก็ไม่เคยไปถ่ายสักทีเนาะแต่ จริงๆก็มี หลายช่องนะครับหรือว่าหลายคนแล้วที่เข้าไปถ่ายในสวนพุทธนะครับก็ บางคนก็จะเห็น อันนี้ถนนเส้นอ๋อนี่ไง ต้องใส่ให้เจ้าหน้าที่เข้าได้อย่างเดียวแหละเพราะว่ามีไม้กั้นด้วย ก็เก็บบรรยากาศแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์พาท่านได้ ชม บรรยากาศสองข้างทางช่วงนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกานะเข้าสู่ หน้าหนาวแล้วเพราะว่าฝนก็เริ่มซานะครับ เห็นไหมครับรถตู้มาจอดพักผ่อนได้เนาะ ก็คืออากาศมันร่มเย็นอะแบบอืมสองข้างทาง มันมีต้นไม้เยอะไง ถ้าตรงไหนต้นไม้เยอะก็คืออ่า มันก็อากาศดีอ่ะ นะผมก็จะขี่ไม่เร็วมากนะครับก็ให้ทุกคนได้นี่คือดีฝั่งนี้ที่จะเป็นเขาเป็นทุ่งนา อารมณ์แบบว่า เป็นทุ่งนาเนาะ ทำนงทำนาอะไรปลูกข้าวขายอย่างที่เอ่อเคยพูดให้ เอฟ ซี ฟังก่อนหน้าเนี้ย นะเขา เขาจะมาฉีดยงฉีดยาอะไร นะมีฝรั่งชาวต่างชาติปั่นจักรยานจริงๆถ้าเป็นอากาศบรรยากาศตอนค่ำๆเย็นๆเนาะจะมีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะเลยนะก็วิ่งออกกำลังกายกันครับผม ส่วนมากคนก็จะดูแลสุขภาพไหมไหมท้องทุ่งนาเส้นสุดสายห้านะครับสายสี่สายห้านะครับ ก็ จริงๆมันมีพวก มีเอ่อสัตว์ที่อยู่ในป่าเนาะอาศัยไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นกระรอกเป็น กระรอกกระแตนก ต่างๆเนาะที่อยู่ อ่าส่วนเส้นทางนี้เป็นทางโค้งนะครับเส้นทางโค้งปุ๊บ พอโค้งปุ๊บก็จะเป็นเขาเรียกว่าสายขอเอ้ยสายคอ อืม เพราะว่าเมื่อกี้สายขอนี่ก็จะเป็นสายคอเห็นไหม ฝั่งนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศรถเก่าเนาะมาจอดทิ้งไว้นะครับก็ไม่ทราบว่ารถใคร เห็นไหมมองไปไกลๆมีน้ำแม่แม่แม่น้ำ เป็นน้ำล้อมรอบสวนพุทธนะครับผม เห็นไหมบรรยากาศ แต่ไม่ได้พา เอฟ ซี เข้าไปดูหรอกแค่ แค่ถ่ายรอบนอกนะครับถ่ายบริเวณถนนนะครับผม สายกอสายขอสายคอแต่สายกอไม่ได้ถ่ายเนาะเมื่อกี้เพราะว่าเคยถ่ายแล้ว อืมเคยวิ่งถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันแล้ว ถ้าวิ่งตรงไปนะสุดก็จะเป็นถนนพุทธมณฑลสายสี่เนาะเลี้ยวซ้ายก็จะตีเข้าเส้นบรม นะครับไปยูเทิร์นกลับก็ จะไปเพชรเกษมเนาะอืมก็ โอเคเนาะก็ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี เลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้บอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปตลกไม่ว่าจะเป็นคลิป บรรยากาศนะครับ คลิปต่างๆนานาถ้าผมเห็นอะไรที่แบบเออมันเข้าท่าหรือน่าถ่ายหรือบรรยากาศข้างทางหรือว่าการเดินทางนะครับ เนี่ยสองข้างทางมันก็จะสวยงามแบบนี้นะเพราะว่ามันมันมันร่มเย็นนะ อืม มันร่มเย็นร่มต้นไม้นะครับ ก็อารมณ์แบบคล้ายๆแบบ ถ้ามองดีๆนะเหมือนต่างจังหวัดแบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนเขาเหมือนป่าไม้อะแต่จริงๆนี่คือแทบจะติดกรุงเทพเลยนะครับไม่ใช่ว่า ใกล้กรุงเทพนะครับติดเลยนะครับผม อ่าทวีเขตทวีวัฒนานะครับกรุงเทพแล้วก็ อ่า ศาลายานครปฐมเนาะ อืม เห็นไหมมีต้นไผ่มีด้านใน ด้านในก็มีนะต้นไผ่ข้างในจริงๆอ่ะมีมีพวก เอ่อ สัตว์ที่ที่แบบว่าสัตว์เล็กๆนะไม่ได้สัตว์ใหญ่นะฮะคือพอได้อยู่อาศัยพวก อ่ากระแลกไอ้กระรอกกระแตนะครับ หรือว่าจะเป็นนก นะบาง ชนิดนะครับที่อาศัยอยู่ข้างในนะครับ ก็จะมี ข้างในลึกๆเลยก็จะเป็น แหล่งน้ำเนาะเป็น ธรรมชาตินะครับผมของสวนพุทธมณฑล อันนี้ผมก็จะถ่ายดูให้จนจนจบเส้นทางนู้นแหละเส้นทางเอ่อ สวนพุทธนะครับผม ก็ ดูกันไป ยาวๆเลยเนาะเห็นไหมเสียงนก เสียงนกวิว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 อะไรประมาณนี้แหละ อืมเห็นไหมถ้าใคร ดูอย่างนี้ก็จะเหมือนแบบ เออเหมือนอยู่ ป่าแถวต่างจังหวัดอะภาคเหนือภาคอีสานหรือจะเป็นภาคใต้หรือ หรือจะเป็นอ่า ป่าเขานะครับ แต่ให้ด้านซ้ายนี้เป็น โรงพยาบาลนะครับศูนย์ กาญจนานะครับศูนย์การแพทย์กาญจนาเนาะ อืม ที่มองเห็นนี่ก็มีแบบเหมือนอารมณ์คล้ายๆแบบเป็น ศาลาเนาะศาลาวัดอะ แต่ผมก็ไม่ได้ทราบข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ ถ่ายให้ดูกันยาวๆเลยนะครับผมก็ สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากเข้ามาทักทายคอมเมนต์นะครับพูดคุย นะครับ ยังไงก็เชิญนะครับ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เออก็ จริงๆผมก็อยากทำคลิปทำช่องให้มันผ่านกฎเกณฑ์ผ่านการสร้างรายได้เนาะเห็นไหมสวยไหมโอ้สวยนะครับผมนี่เป็นศาลาแบบ เออ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะไม่ทราบข้อมูลหรอกแต่ว่าเคยมีพวกเอ่อที่เป็นกลุ่มที่เขาเรียกอะไรหน่วยปราบจลาจลอะไรมาพักที่นี่แหละก็จะเป็นหน่วยงาน ราชการนะครับ ที่เข้ามาพักได้เนาะ โอ้ย ใกล้แล้วนะครับผมใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับใกล้ออกนอก เส้นทางสายคอนะครับผม เห็นไหมรถแท็กซี่นะครับรถก็ที่จะมาจอดพัก อ่าพักผ่อนนะครับ นอนบ้างอะไรบ้างเพราะว่ามันร่มไงมันไม่ร้อนนะครับที่เนี่ยก็คือมันอากาศมันไม่ได้ร้อนนะมีลมไม้นะครับผม โอเค เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ อืมนี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง เป็นสองข้างทางอย่างที่บอกนะครับผมที่เห็นข้างหน้าก็คือสะพานข้ามแยกเนาะวงวงแหวนนะครับ ที่มาจากกรุงเทพนะครับเราจะลงไปศาลายาเนาะ อืมรถลาก็เยอะนะครับหลังจากที่เห็นธรรมชาติแล้วก็มาดูแบบมีรถลาเยอะแยะ นะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็คลิปต่างๆนานาก็ฝากรับชมด้วยเนาะ ก็ ขอให้ทุกท่านได้รับ ความสุขนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับไม่ได้ ยาวมากมายเนาะแต่อยากให้ทุกคนได้เห็นนั่นแหละ อืม อ่านี่มาให้ดูนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้ว นะครับผมโอ้ย อันนี้มันมีแต่ต้นไม้นะจริงๆมันมันมีไม้ขึ้นมามันเป็นหนามนะ อืม โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีเด้อครับพี่น้อง บ๊ายบาย